มาเริ่มเรื่องของพื้นฐาน Forex นะครับ พื้นฐาน Forex อย่างแรกคือเราต้องรู้เรื่องของว่าเวลาก่อน เวลาแต่ละประเทศหรือแต่ละคู่เงินเนี้ย เปิดช่วงเวลาประมาณกี่โมงนะครับในทีนี้มาดูอันแรกนะครับ อันแรกคือช่วงเวลาประมาณตีห้า ตีสี่ตีห้าถึง ประมาณบ่ายโมงเนี่ยจะเป็นของเวลาของออสเตรเลียนะครับ โซนเอเชียครับ ช่วงเช้าเป็นช่วงโซนเอเชียนะครับ อย่างเช่นญี่ปุ่นเนี้ยเจ็ดโมงถึงบ่ายสอง ช่วงตลาดยุโรปนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมง ถึง สี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสิบสามนี่ก็เพราะว่าเป็นบ่ายโมงนี่เป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ เรียกว่าไงอ่ะเป็นฤดูฤดูธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฤดูหนาวเนี่ยจะบวกไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะเป็นช่วงบ่ายสอง ถึงประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอย่างเงี้ยเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ ต่อไปตลาดสวิตนะครับ ก็จะเหมือนกันกับยูโรนะครับ เพราะว่าอยู่ในโซนยุโรปเหมือนกัน อังกฤษก็เหมือนกันนะครับ จะอยู่ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายโมงเหมือนกัน แต่ช่วงของอเมริกานะครับ จะเป็นช่วงแต่ประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปถึงตีสามตีสี่ ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวก็เหมือนกันนะครับ จะขยับ ไปหนึ่งชั่วโมงก็เป็นประมาณสองทุ่มนะครับ ต่อมานะครับเป็นสกุลเงินนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าอย่างดอลลาร์สหรัฐนี้คือตัวย่อคือ ยู เอส ดี นะครับ ยูโร ยูโรก็คือยูโรเนี่ยครับ อี ยู อาร์ นะครับ ปอนด์ก็คือ จี บี พี นะครับของอังกฤษนะครับ เยนก็คือ เจ พี วาย แคนดอลลาร์แคนาดาก็ ซี เอ ดี นะครับ สวิสแฟรงก์ก็ ซี เอช เอฟ นะครับ ออสเตรเลียก็ เอ ยู ดี ต่อไปวิธีการดูเปรียบเทียบสกุลเงินนะครับ อย่างตัวแรกนะครับ ดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็นหลัก ถ้าตัวแรกเนี่ยอย่างเช่น จี บี พี เนี่ยครับ แสดงว่า เราเอาตัวแรกนะครับ เป็นหนึ่งเหรียญเสมอนะครับ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ จี บี พี เท่ากับกี่ ยู เอส ดี นะครับ มันจะขึ้นตามตัวเลขด้านหลังนะครับ ว่าเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ เท่ากับว่าเวลาเราอยากซื้อหนึ่งเงินปอนด์ หนึ่งเหรียญ เราต้องใช้เงินดอลลาร์นะครับ ตัวหลังครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวอย่าง แป๊บนึงนะครับ G U อ่ะนี่นะครับ เราจะมาดูกัน อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เวลาเราดูนะครับ เห็นไหมครับว่า จี บี พี อยู่หน้านะครับ ยู เอส ดี อยู่หลังนะครับ หนึ่ง จี บี พี เราจะต้อง ใช้เงิน ยู เอส ดี ซื้อทั้งหมด หนึ่งจุดสองสามสี่ แถมเหรียญ ก็คืออย่างเช่น สมมุติเราอยากได้เงิน จี บี พี หนึ่งเหรียญเนี่ย เราใช้เงิน ยู เอส ดี ไปซื้อทั้งหมด หนึ่งจุดสองสามเจ็ดสามห้า เหรียญ เราจะได้เหรียญ จี บี พี มาหนึ่งอัน ไปเข้าตามหลักสูตรนี้นะครับ ส่วนต่อไปเวลาการซื้อขายนะครับ การซื้อขายเบื้องต้น เปรียบเทียบง่ายๆครับ เหมือนเราแทงขึ้นแทงลง ถ้าเรากด buy แสดงว่า ถ้ากราฟเราคิดว่ากราฟต้องขึ้น อย่างนี้นะครับ ถ้าเรากด buy ตรงนี้นะครับ เรากด buy ตรงนี้แสดงว่าเราคิดว่ากราฟจะขึ้นไปอีก ถ้ากราฟขึ้นไปเราก็จะกำไรนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้กราฟขึ้นไปเราก็จะกำไร แต่ถ้าเรากด sell นะครับ ถ้ากราฟลงมาเราถึงจะกำไร หลักการมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้คืออะไร เส้น arc ตรงนี้คืออะไรนะครับอ่าผมให้ดูนะครับนี่ครับ หลักการกด เห็นไหมครับว่าตัวเลขมันจะแตกต่างกัน เพราะมันขึ้นอยู่กับค่าเขาเรียกว่า spread นะครับ spread ตรงนี้นะครับ bid bid กับ ask นะครับ อย่างเช่นถ้าเราถ้าเรากด อ่าเรียกว่าไงถ้าเรากด buy นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นเส้น spread อยู่เห็นไหมครับ ซึ่งเส้นข้างบนนี้เขาเรียกว่า ask นะครับ เส้น ask ถ้าเกิดเรากด buy นะครับ ออเดอร์ที่เข้าอ่ะ ที่เข้าซื้อให้เราจะเป็นตรงเส้นนี้นะครับ ก็จะมีเส้นขึ้นมาตรงนี้ แต่ถ้าเราจะกดปิดขายนะครับ เราต้องให้เส้นล่างเนี่ย เลยเส้นที่เราเข้าซื้อไปก่อนถึงจะเป็นกำไรนะครับ ครับ นี่นะครับ ถ้าเราเข้าซื้อนะครับ เส้นจะเข้าตรงนี้นะครับ และเส้นล่างเนี่ย ถ้าเราอยากปิดออเดอร์ต้องให้เส้นล่างขึ้นเลยขึ้นไปก่อนถึงจะเป็นกำไรนะครับ ถ้าเราปิดตอนนี้เลยจะเป็นขาดทุนนะครับ ขาดทุนค่า spread มันนะครับ กลับกันนะครับ ถ้าเราอยาก sell นะครับ เรากด sell ออเดอร์ที่เข้าให้เป็นเส้นล่างนะครับ และถ้าจะเป็นกำไรก็ต่อเมื่อเส้นแดงเนี่ยลงต่ำกว่าเส้นที่เราเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเป็นกำไรนะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้มันให้ดูง่ายๆนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ อย่างที่เว็บนี้เขาเขียนไว้ให้นะครับ อย่างเช่น นี่นะครับ ถ้าเราเข้า sell นะครับ ราคาจะเข้าในฝั่ง bid นะครับ ถ้าเราเข้า buy ราคาจะเข้าในฝั่ง ask นะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือ bid นะครับ นี่คือ ask นะครับ ไปนะครับ จะเป็นเรื่องของ lot นะครับ lot size คืออะไรนะครับ lot คืออะไรเขาก็จะเป็นอย่างเช่น ประมาณว่า สมมติ เดี๋ยวนะ อ่ะนี่นะครับ ก็เป็นเหมือนประมาณว่า ว่าเราจะเข้าซื้อที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นนะครับ วิธีการวิธีการคำนวณนะครับ ผมอยากให้คำนวณ ขั้นต่ำก่อนเพื่อที่จะเขาเรียกว่า เอ็ม เอ็ม นะครับ คือเป็นการ คำประมาณว่าคำนวณหน้าตักของเราว่าเราควรลงเล่นเท่าไหร่ เพื่อที่จะปลอดภัยกับพอร์ตของเรานะครับ พอร์ตคืออะไร พอร์ตคือบัญชีของเรานั่นเองครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณมีเงินหนึ่งร้อยดอล เรามีเงินหนึ่งร้อยดอลนะครับ อ่า หนึ่งร้อยดอล หนึ่งร้อยดอลนะครับ ถ้าเกิดเวลาเราจะกดล็อตนะครับ ผมอยากให้เอาหนึ่งร้อยนะครับ หารก่อนนะครับ หารหนึ่งหมื่นก่อน หารหนึ่งหมื่นนะครับ เมื่อเราหารหนึ่งหมื่นแล้วจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นคือขนาดล็อตที่เราสมควรเล่นนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันพอร์ตด้วยไปในตัวนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของไอ้ด้านล่างนี่คืออะไรนะครับ อันนี้คือ นี่นะครับ อ่า นี่คือ balance นะครับ balance ก็คือแสดงยอดเงินของเราที่เรามีอยู่นะครับ ส่วน equity คืออะไร equity คือจะเป็นตัวบอกว่า ตัวรวมทั้งออเดอร์ที่เราถือ และออเดอร์ที่เราติดลบอยู่หรือบวก มันก็จะรวมกันในนี้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ balance เห็นไหมว่าจะเป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบสาม ทำไมตรงนี้เป็น หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบแปด แสดงว่าตอนนี้ออเดอร์ที่เราถืออยู่มีการติดลบนะครับ พอมาหักลบไปปุ๊บทุนจริงๆเราคือเหลือประมาณตรงนี้ แล้วก็อย่างเป็นบางโบรกเกอร์นะครับ จะมีเครดิตให้ก็จะมีขึ้นอยู่ตรงตรงระหว่างนี้นะครับ เครดิต ก็จะบวกใน balance ใน equity ด้วยนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเราสามารถเทรดได้เยอะขึ้น สามารถติดลบได้เยอะขึ้นนะครับ ต่อไป margin อะไรพวกนี้ก็ถ้าดูก็คงอธิบายยากหน่อย แต่คือ margin นี่คือประมาณว่าออเดอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยเราใช้ประมาณเท่านี้นะครับ margin Free margin ก็คือเงินทุนที่เราเหลือที่สามารถกดออเดอร์ได้อีก ก็คือ สามารถกดเพิ่มได้อีกประมาณเรามีถ้ากับว่าเรามีทุนอีกหมื่นหมื่นกว่าเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ buy limit sell sell limit ในพวกนี้นะครับ sell limit คืออะไร buy limit คืออะไรก็จะเป็นเหมือนเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ น่าจะมีให้ชัดมากกว่า อ่ะอย่างตรงนี้นะครับเป็นการตั้งออเดอร์เฉยว่า volume นี่ก็คือขนาดล็อตนะครับ คือกำหนดล็อตไว้ก็ใส่ไป stop loss คืออะไร stop loss คือ เป็นจุดตัดขาดทุน อย่างเช่นถ้ามันลงมาถึงราคานี้ มันจะปิดออเดอร์ให้เราเอง ในราคาที่เราตั้งไว้ เพื่อเป็นการล็อกขาดทุนว่าเราอาจจะขาดทุนแค่นี้พอนะ อะไรประมาณนี้ Take Profit ก็แตกต่างกันนะครับ ก็คือตรงข้ามกันไปจะเป็นการกำหนดว่า พอถึงราคาตรงนี้เราจะปิดกำไรเท่านี้ อะไรประมาณนั้นนะครับ เหมือนกัน Pending ก็คือจะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น buy limit sell limit ก็คือเลือกตรงนี้นะครับ ตอนนี้คือราคาที่เราตั้งว่า sell limit buy limit ตรงไหน sell limit buy limit ตรงไหนก็จะดูอีกอันต่อไปนะครับ อ่า อันต่อไปนี้จะเป็นบอกของ sell limit นะครับว่าการ sell limit คืออะไรนะครับ sell limit คืออย่างเช่น เราตั้งตรงนี้เห็นไหมครับ sell limit เห็นไหมครับ เส้นปะอ่า ถ้าราคามันเด้งขึ้นมาชนตรงนี้นะครับ มาชนออเดอร์ที่เราตั้งไว้ มันก็จะกด sell ให้เรา sell คืออะไร sell คือถ้ามันลงเป็นกำไรถูกไหมครับ ปุ๊บ มันชนปุ๊บ แล้วถ้ามันย่อกลับลงมาตรง ที พี ก็คือมันจะตัดกำไรให้เรา นี่คือ sell limit ครับ เพื่อที่จะแบบว่าเราไม่อยู่ แล้วเราตั้งทิ้งไว้ว่า เอ้ย เดี๋ยวมันต้องขึ้นมาตรงนี้แน่ๆ เราคิดไปแล้ว ขึ้นมาชนปุ๊บ มันก็จะเปิดออเดอร์ให้เราเอง อะไรประมาณนั้นนะครับ เวลาแบบเราไม่ได้เข้าจอตลอดเวลา ต่อไปนะครับที่เป็น buy R sell limit กับ buy limit เมื่อกี้เหมือนกันนะครับ ก็คือ sell limit ก็คือ ถ้าเกิดอยู่ข้างล่างใต้กราฟเดี๋ยวกลับไปก่อน อันนี้คือ sell limit ถูกไหมครับ ถ้ามันนิ่งขึ้นมาชนปุ๊บ มันก็จะเปิด sell ให้เรา กลับกันนะครับ ถ้าเป็น buy limit ก็เหมือนกัน ถ้ามันอยู่ตรงบน ถ้ามันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราคิดว่าเอ้ย มันต้องลงมาอีกเว้ย ถ้ามันลงมาอีกปุ๊บ เราจะ buy เพื่อมันขึ้นไป เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ อ่ะ ตรงนี้ ไม่ติดหรอ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็คือ พอมันลงมาโดนปุ๊บ buy limit เราปุ๊บ ถ้ามันขึ้นไปแล้วก็เป็นกำไรถูกไหมครับ อ่ะ อันนี้คือกลับกันกับ sell limit เมื่อกี้นะครับ แค่ว่าด้านบนด้านล่างประมาณนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของ buy stop sell stop นะครับ อ่า อย่างนี้ buy stop ก็คือว่าถ้ามันขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะ buy ให้เรานะครับ เหมือนกับอย่างเช่นอย่างตัวอย่างเนี่ย ถ้าเกิดมันมาชนเส้นนี้ปุ๊บ เราแสดงว่าเราคิดว่ามันจะต้องขึ้นต่อ มันขึ้นบอกไปปุ๊บเราก็จะเป็นกำไรนะครับ กลับกันนะครับ sell stop ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ตรงนี้ ถ้าราคามันลงทะลุลงมา แล้วก็จะเปิด sell ให้เรานะครับ ถ้าทะลุไปอีกก็จะเป็นกำไรนะครับ ก็คือจะแตกต่างกับเมื่อกี้ กับคำว่า limit ตรงที่ว่าคำว่า stop เนี่ย เหมือนกับเป็นการ follow ตามนะครับ เหมือนมันพุ่งไปทางไหน แล้วเราตั้งดักไว้ แล้วมันพุ่งพุ่งไปปุ๊บมันชน แล้วก็จะกด follow ตามมันไปนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นคำอธิบายของ T F I T เอ้ย Take Profit คืออะไร Stop Loss คืออะไรนะครับ อย่างนี้นะครับ จุดทำกำไรหรือการรอให้ราคาถึงณจุดจุดนั้น แล้วมันก็จะตัดปิด Take Profit ให้เรานะครับ ปิดกำไรให้เรา Stop Loss ก็คือจุดตัดขาดทุนนะครับ เหมือนเราจะยอมตัดขาดทุนแค่ประมาณเท่านี้ พอ ไม่อยากให้มันลากไปมากกว่านี้ อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปเทรนคืออะไร เทรนคือรู้อยู่แล้วถูกไหมครับ ว่าอย่างเช่นเฮ้ยเทรนเสื้อผ้านี้มาแรงอะไรประมาณนี้ มันจะมีอยู่สามเทรนนะครับ เทรนขาขึ้นนี่นะครับ ก็ขาขึ้นเราก็ดูรู้อยู่แล้วครับ เหมือนขึ้นบันไดครับ ก็ขึ้นไป นี่คือขาขึ้นนะครับ กลับกันนะครับ เทรนขาลง ก็เหมือนกันครับ ก็แค่ลงมาอย่างนี้ เอ้ยทางนี้ไม่ได้ดินี่นะครับ ขาลงก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ต่อไป sideway คืออะไรนะครับ นี่ sideway นะครับ sideway ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือเป็นกราฟออกข้างๆ ไม่ไปทางทิศทางไหนทิศทางหนึ่งนี่ครับ คือ sideway นะครับ กรอบ sideway ต่อไป sideway up คืออะไร sideway down คืออะไร ก็คือประมาณอย่างนี้ครับ ขึ้นแบบนี้ sideway up นะครับ sideway down ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนคำว่าขาขึ้นขาลงนั้นน่ะ อาจจะเป็นขึ้นแบบนี้ก็ได้ครับ ขึ้นสูงแบบนี้เลย ต่อไปนะครับ ไปเป็นเรื่องนี้ครับ up trend เหมือนที่ผมสอนเมื่อกี้ เห็นไหมครับมันเป็นขึ้นแบบนี้ ไป down trend ก็แบบนี้ครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ก็คือเป็นเหมือนบันไดลงมาเรื่อยๆ ต่อไป sideway เนี่ยครับ ที่บอก จะมี sideway down sideway up อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นการดูแนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับแนวต้านคืออะไร เหมือนอย่างเช่น คิดว่าเอ้ย ตรงนี้มันเป็นจุดที่แบบว่าคนชอบขาย ไปชนแล้วลงมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ชนปุ๊บก็ลงมา นี่คือแนวรับนะครับ เห็นไหมครับ support ก็คือพอมาชนปุ๊บจะเด้งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าแนวรับ ตัวนี้เรียกแนวต้านนะครับ ใช้ดูเพื่ออะไรนะครับ เป็นจุดที่แบบว่าสมควรเข้าออเดอร์ว่าเออมันจะเด้งขึ้น มันจะลงอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามันลงมาชนแล้วมันไม่หลุดลงไปนะครับ แสดงว่ามันเป็นแนวรับที่มันจะเด้งขึ้นไปนะครับ แนวรับดูไงนะครับ จะดูจุดที่นะครับในการ test test ตั้งแต่สามครั้งขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ นี่ครับ แนวต้านก็เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ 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 แล้วเฮ้ยถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปล่ะ ถ้าทะลุขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปก็ไปต่อยาวเลยครับ แล้วก็มันก็จะกลับกันนะครับ จะกลับกันยังไง นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู กลับกันยังไงก็คืออย่างนี้นะครับ แนวรับจะกลายเป็นแนวต้าน แนวต้านจะกลายเป็นแนวรับทันที ก็คืออย่างเช่นตรงนี้ ถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไป เส้นนี้ ตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็น support ทันที ถ้ามันทะลุขึ้นไป แนวต้านจะกลายเป็นแนวรับนะครับ ทันที กลับกันครับ ใช่ไหมครับ สมมตินี้เป็นแนวต้านถูกไหมครับ เนี่ย แนวต้าน มันหลุดลงมานะครับ เอ้ยแนวรับนะครับ ถ้ามันทะลุขึ้นไปตรงนี้เป็นแนวรับแล้ว เอาใหม่ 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 กลับกันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นแนวรับแล้วนะครับ พอมันขึ้นไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันหลุดกลับมา ตรงนี้จะกลับกลายเป็นแนวต้านเหมือนเดิมทันทีนะครับ นี่นะครับ จะกลายเป็นแนวต้านเหมือนเดิมทันที รับกลายเป็นต้าน ต้านกลายเป็นรับ กลับกันนะครับ ถ้ามันทะลุด้านใดด้านหนึ่ง มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ แนวต้านไหมครับ เส้นสีเหลือง เส้นสีฟ้าเป็นแนวรับเห็นไหมครับ เมื่อมันหลุดไปไหมครับ มันหลุดลงมาเห็นไหมครับ เส้นแนวรับตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านทันทีเห็นไหมครับ มันชนปุ๊บอ้าวไม่ผ่านก็ลงมาใหม่ พอมันทะลุปุ๊บ ตรงนี้จะกลับเป็นแนวรับเหมือนเดิม ขึ้นไปปุ๊บปุ๊บ มันหลุดมาอีก ก็ลงอีกเห็นไหมครับ ก็คือรับต้านนะครับ แต่ตรงนี้ก็คงเปลี่ยนเป็น Channel Trend Line นะครับ แต่ยังไม่เรียนถึงตรงนั้นก็เดี๋ยวก็จะเข้าใจเองครับนะครับ เป็นเทรนขาลง เราต้องใช้ดูประกอบกันนะครับ แนวรับแนวต้าน เดี๋ยวค่อยไปว่ากันใหม่ครับ ดูเรื่องของพื้นฐานกันก่อน อ่า ต่อไปนี้นะครับ อันนี้จะเป็น อ่า เอาเป็นไว้เป็นต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพื้นฐานง่ายๆก่อน แค่บอกว่าอะไรคือเทรนอะไร uptrend sideway แนวรับแนวต้านนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะอธิบายแยกเพิ่มในอีกคลิปนึงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ